อืม เก่งจังเลยลูก
อร่อยมาก เย็นๆฉ่ำๆ ทำอีกเด้อ
เยี่ยมมาก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมคลิปบนดาดฟ้าค่ะนี้ก็เป็นเวลาช่วงห้าโมงเย็นแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะพาทุกคนมากวาดบนดาดฟ้าค่ะ มากวาดมาถูมาทำความสะอาดนะคะ
บอกเลยว่าบ้านเราสกปรก
มากนะคะ มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยฝุ่นพ่อจ๋าทำงานเต็มไปหมดเลยกวาดต้องต้อมหลายรอบมากเลยนะคะ
ต้อง
กว่าในคลิปทุกคนก็จะเห็นหนูกวาดซ้ำๆเดิมๆนะคะกวาดวนไปวนมาค่ะ
กว่าจะเสร็จ ต้อง
เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากนะคะ กว่าจะเสร็จเลยค่ะ ระเบียงก็ต้องกวาดมุมนี้นะคะ ก็จะเห็นทุกอย่างชัดแจ๋วเลยค่ะ เห็นหลังคาบ้านหลายหลังเลยค่ะ เห็นถึงแม้กระทั่งวัดบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
เหมาะกับการเอาสาดเอาเสื่อเอาที่นอนมาปูนอนเล่นเลยใช้เวลากวาดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ประมาณเกือบยี่สิบนาทีค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ เพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ ต้องกวาดต้อมๆไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาที่โกยมาตักนะคะ ฝุ่นคือเยอะมากเลยค่ะ จับดูก็คือฝุ่นติดมือเลยค่ะ ได้เวลาโกยฝุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาที่ตักขยะมาโกยนะคะ เป็นที่ตักขยะคู่ใจเลยค่ะ กวาดบ้านทีไรก็ใช้แต่ที่ตักขยะนี้ ที่ตักขยะอันเดียวเลยค่ะ มันมีหลายอันอยู่ แต่ว่าเราชอบใช้อันนี้ เพราะว่าอันอื่นพ่อชอบเอาไปใช้นะคะ แล้วก็หาไม่เจอค่ะ ก็เลยเหลือแต่อันนี้นะคะ มาค่ะ มาถูบ้านกันค่ะ โอ้ยย่านความสูง มันก็บ่สูงเท่าใดหรอกจ้า คือมันไม่สูงเลยนะคะ แต่หนูกลัวค่ะ เป็นเหมือนโรคกลัวความสูงจะขึ้นได้นะคะ
เลย
ดูสิ ทุลักทุเลค่ะ ต้องคอยแบกถังน้ำมานะคะเอาขึ้นมาทีละอย่างเลยค่ะ
ต้อง
ตอนลงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนขึ้นมานี่แหละเสียวพาทุกคนไปถูพื้นกันนะคะ
เดี๋ยวเรา
เริ่มแรกก็จะใช้ ที่ถูบ้านอเนกประสงค์ค่ะ ก็คือถังถูนะคะ เราไม่ต้อง เอาพวกถังน้ำมาบิดให้มือเปื้อนเลยค่ะ ใช้ที่แบบนี้นะคะอเนกประสงค์ใช้งานสะดวกเลยค่ะ โฆษณาแล้วหนึ่งนี่นะคะ ใส่น้ำยาลงไปด้วยนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ แล้วก็ต้องถูหลายๆรอบด้วยนะคะ บิดให้แห้งนะคะ บิดด้วยการใช้ถังนี่แหละค่ะแรกเราจะถูระเบียงก่อนนะคะ
เริ่ม
เพราะว่าพื้นมันจะสกปรกมากกว่าระเบียงนะคะ ก็เลยจะถูระเบียงก่อนค่ะ ถูคือสู้ชีวิตมากเลยค่ะ บิดไปบิดมานะคะ ถูวนไปวนมาเลยค่ะ กว่าจะเสร็จอากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยค่ะ
แล้วอาก
ตอนค่ำฝนก็ไม่ตกนะคะ แต่ตอนที่เราถูมันครึ้มมาเลยค่ะ เหมือนอยากจะให้เรารีบลงไปเลยค่ะ เพราะว่ามันครึ้มมานะคะ แล้วฟ้าก็ร้องเลยค่ะ มืดมากเลยนะคะ เห็นท้องฟ้ากันไหมคะ ฝนก็ตกนะคะ แต่ตกนิดเดียว ตกลินลินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟ้าร้องแป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึงห้านาทีก็หยุดแล้วร้องขู่เราเฉยๆนี่แหละค่ะ
เหมือน
ถูระเบียงให้เสร็จเลยนะคะ มันก็มีเครื่องมือพ่อเอามาวางไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาลงไปค่ะ ประมาณสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะขยับออกนะคะ แล้วก็ถูทำความสะอาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถูไปถูมาถูจนปวดแขนปวดขาเราจับด้วยค่ะ
ถู
มันจะได้สะอาดนะคะ จะได้มีฝุ่นค่ะ ถามว่าจะสะอาดตลอดไปไหมไม่ค่ะ มันก็ต้องทำความสะอาดทุกวันบ่อยๆนะคะ สะอาดตลอดไปไม่มีอยู่จริงค่ะ ที่ไหนมีคนที่นั่นสกปรกค่ะ ขนาดบ้านที่ไม่มีคนยังสกปรกเลยค่ะภาษาบ้านอะไรที่มีคนมันจะไม่สกปรกเนาะได้เวลาถูพื้นแล้วนะคะ
นับ
แล้วก็ถูพื้นเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ กระเบื้องเราคือลายสวยนะคะ ไม่ลื่นนะคะ
บอกนาย
กระเบื้องคือการลื่นนะคะ เดินได้สะดวกสบายเลยค่ะ เราก็ต้องออกแรงถูด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคราบด้วยค่ะ มันเป็นคราบปูทุกซอกทุกมุมเลยจ้า
ถู
ไม่เว้นแม้กระทั่งใต้ระเบียงนะคะ ถึงฝนใกล้จะตกแต่เราก็สู้ชีวิตกลับนะคะ เรายังถูต่อไปเลยค่ะ จนกว่าจะเสร็จนะคะนี่ค่ะลายกระเบื้องก็สวยมากเลยนะคะ เราก็ถูนะคะ จนเสร็จเลยค่ะ มาค่ะ เราทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะพาทุกคนมาทำอาหารเย็นกินกันอีกแล้วค่ะ อาหารเย็นเป็นอาหารที่เราต้องทำทุกวันนะคะ เริ่มแรกก็ต้มหน่อไม้ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมาเทน้ำใส่ตะแกรงนะคะกรองเอาเฉพาะหน่อไม้นะคะ ทายซิว่าเราจะทำเมนูอะไรไม่ได้ทำแกงหน่อไม้หรอกค่ะวันนี้ว่าจะมาทำแกงไตปลานะคะ แม่จ๋าก็จะมาหั่นมะเขือก่อนค่ะ เป็นมะเขือเปราะนะคะ คือบ้านเราไม่เหมือนบ้านไหนนะคะ แล้วก็ไม่ลอกเลียนแบบด้วยค่ะ บ้านอื่นคงเข้าบ้านเข้านอนแล้วนะคะ คงกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่นานแล้วค่ะ แต่บ้านเราเพิ่งจะมาเข้าครัว เพิ่งจะมาทำอาหารเลยค่ะ เป็นทุกวัน เป็นเกือบทุกวันนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ ทุกตอนบ้านเรากว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เวลานานเลยค่ะกว่าจะมาทำกับข้าวกว่าจะมากินข้าวคือปาไปแล้วสองสามทุ่มนี้ยิ่งพ่อจ๋ายุ่งกับการทำบ้านอยู่ยิ่งนานเลยค่ะจ๋าก็เข้าครัวดึกมากเลยนะคะ
ช่วง
ไม่เข้าครัวเร็วเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ ส่วนใหญ่บ้านเราก็เข้าครัวดึกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเขือเปอกคือเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็หั่นต่อไปเลยค่ะช่วงนี้ก็ไม่ได้เห็นหนูมาช่วยทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูก็ช่วยทำเป็นบางเมนูค่ะ เพราะว่าหนูก็ต้องไปทำอย่างอื่นนะคะไปคอยเก็บคอยกวาดช่วยถูพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ ช่วยเก็บของนะคะ
ที่บอกค่ะ
บ้านเรากวาดทุกวันรกทุกวันค่ะ มีแต่ฝุ่นเห็นก็ทำใจหน่อยเด้อสกปรกอีหลีบ่เถียงจ้าได้เมนูแกงไตปลาวันนี้ไม่มีฟักทองค่ะ
ให้มา มัน เสีย
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีฟักทองก็อร่อยได้ก็มีมะเขือเปราะถั่วฝักยาวหน่อไม้ต้มนะคะ ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะถ้ามีฟักทองใส่ไปด้วยจะดีมากเลยนะคะ
แต่ถ้า
เพราะว่าฟักทองลูกไหนมันนี่คืออร่อยเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ คลิปเราก็อัพโหลดบ่อยอยู่นะคะ คือคลิปเรานะคะ อัพโหลดสองช่องเลยค่ะ ช่องหลักก็จะเป็นช่องนี้นะคะ เป็นช่อง Poy prang Channel ช่องรองลงมาก็จะเป็นพี่ปอยกับน้องปาง Family แล้วก็ YouTube นะคะ พี่ปอยกับน้องมะปางเปรี้ยว Family นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ พอดีว่าเพจเราทำหลายช่องเลย หลังจากที่เราหั่นถั่วฝักยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ กับมะเขือเปราะให้เราเอามาล้างทำความสะอาดเลยค่ะ มาพูดเรื่องอินเทอร์เน็ตกันค่ะ
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเราไปตัดต่อคลิปไปอัพโหลดอยู่โรงงานนะคะ อยู่โกดังนะคะ อยู่ร้านเราที่นั่นมีอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะอัพโหลดไวค่ะ
ค่ะ มัน
ไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จแล้วอยู่บ้านนะคะ
แต่
เราก็ต้องเชื่อมเน็ตพ่อจ๋าแม่จ๋าอัพโหลดค่ะ บางวันก็ปาไปแล้วครึ่งวัน บางวันก็เต็มวันก็ยังอัพโหลดไม่ได้บางวันก็ใช้เวลาไปชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ
เลย
เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยเสถียรค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อในการทำมาดูพ่อจ๋าค่ะ
คิด
ช่วงนี้ก็ถ่ายพ่อจ๋าเยอะมากค่ะ ช่วงนี้พ่อจ๋าเป็นดาราแล้วพ่อจ๋าก็คือกำลังประกอบไฟค่ะทำทุกอย่างอยู่ในบ้านเองเลย พูดได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไฟก็คือสวยมากเลยค่ะ ห้องโถง มาดูแกงไตปลากันค่ะ น้ำเดือดหรือยัง แกงไตปลาหลังจากที่เราใส่มะเขือลงไปนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ต้มไว้สักพักนะคะ มันก็ผุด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 แล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไตปลาที่เราซื้อมานะคะ สั่งซื้อมาจากภาคใต้เลยเสียงรบกวนในคลิปหน่อยนะคะ
อาจมี
พอดีว่าน้องมากวนค่ะทำเสียงนู่นทำเสียงนี่ใส่เลยค่ะปลาของเราก็หอมน่ากินมากเลยนะคะ
แกงไต
เราก็เคยทำให้ดูหลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็ถ่ายแบบสั้นๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายวิธีทำแบบยาวค่ะ ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ลงไปปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ
ค่ะ
ให้มันมีรสชาตินะคะ ใส่น้ำปลาผงนัวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ต้องปรุงรสมากก็ได้นะคะ เพราะว่าแกงไตปลามันก็มีรสชาติเผ็ดอยู่แล้วถ้าไม่ปรุงก็ไม่ได้ค่ะ
แล้ว
จืด มันจะเผ็ดอย่างเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาดูน้องทำดีโด้จากนมเปรี้ยวเองค่ะน้องเอามาอวดแม่จ๋านะคะ
น้อง
ให้แม่จ๋าแกะให้กินค่ะ คืออร่อยมากค่ะ น้องทำตอนกลางวันนะคะ
จาก
นมเปรี้ยวค่ะ เอานมเปรี้ยวมาเทใส่แม่พิมพ์ แล้วก็เข้าช่องฟิตไว้นะคะพอเอามาแกะออกมาตกเย็นมานะคะ มาแกะดูคือรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ หวานชื่นใจมากเลยนะคะน้องว่าใครเป็นคนสอนน้องก็บอกว่าน้องทำเองค่ะ
ค่ะ
ไอเดียน้องเองไม่ได้ถามใครไม่ได้มีใครสอนจินตนาการเด็กหกขวบพ่อจ๋ามาลองชิมนะคะ
ค่ะ บอก
พ่อจ๋าชมใหญ่เลยน้องก็คือยิ้มแจ่มเลยค่ะจ๋าก็บอกว่าอร่อยนะคะ
ค่ะ
กินกันทั้งบ้านเลยค่ะ บอกน้องว่าให้ทำอีกทำอีกนะคะ เพราะว่าติดใจไม่ไหว คือเจ้าตัวคนที่ทำก็คือชอบมากเลยค่ะไม่หยุดปากเลยแล้วคนในครอบครัวก็กินนะคะ
กิน
นี่แหละค่ะความสุขตอนเย็นได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนพ่อจ๋ากินให้ดูนะคะ พอดีว่าพ่อจ๋ายุ่งอยู่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย